วันนี้พาลูกชายนะครับ มาเที่ยวเกาะช้างจังหวัดตราด เกาะช้างเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับที่เท่าไหร่ของของประเทศไทยครับ
สามครับ
อยู่ในจังหวัดตราดนะนะครับ การที่เราจะไปเกาะช้างได้ เราจะต้องนั่งเรือเฟอร์รี่
เฟอร์รี่
ซึ่งเรือเฟอร์รี่เนี่ยสามารถที่จะบรรทุกคนและนำรถนะครับ นำรถขึ้นไปบนเรือเฟอร์รี่ได้ นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราจอดเราจอดรถ เราซื้อตั๋วแล้วก็จอดรถรอนะครับ เรือเพื่อจะขึ้นเรือเฟอร์รี่
ใช่ครับ
Mai-Eak ดีใจไหมครับ จะได้ไป
ดีใจคือ
เกาะช้าง
เลี้ยวซ้าย
มาถึงท่าเรือแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเกาะช้างเฟอร์รี่
Yes sir. ป้า
นี่แล้วเราจะเห็นป้ายนะครับ จะเห็นป้ายว่า
อีกสองร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะ
ช่อง ขายตั๋ว
นั่นไงเรือเฟอร์รี่ทุกคน
อยู่ทางซ้าย
ไปทั้งด้านซ้ายและด้านขวาได้
เห็นไหมครับเรือเฟอร์รี่ เห็นไหมครับเรือเฟอร์รี่นั่นน่ะ
ผ่านเข้ามาแล้วก็ จะมีจุดจำหน่ายตั๋วเรือ นะครับ มีป้ายบอกมาตลอดทาง อ่ามีมีผู้ใหญ่สองแล้วก็มีเด็กหนึ่งครับ เจ็ดขวบครับ นี่รวมรถแล้วใช่ไหม
แม่โบนั่นของ
ได้ตั๋วมาแล้วครับ
แม่โบ ตรงนั้นคือเกาะอะไร เกาะช้าง ด้านหน้า ป๊าป๊า
นี่เราก็ไปไปได้แล้วนะคะ
ป๊าป๊าแต่ทำไมเราไม่เห็นเกาะช้างอยู่ด้านหน้าแล้วอะ นั่นมันคือเกาะช้างเหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราเกาะที่เราเห็นด้านหน้าก็คือเกาะช้าง
เราให้บัตรเขานะคะก่อนเข้า
จะจ่าย โอเค ผมเข้าคิวได้เลยใช่ไหมครับ เมื่อกี้รวมทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสิบบาท
อ๋อ
ผู้ใหญ่สอง เด็กหนึ่ง แถวใหม่เลยนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตก แล้วเลี้ยวขวา
นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วก็ จอดเพื่อรอขึ้นเรือ วันนี้ พาเด็ก ไปเที่ยวเกาะช้าง เพราะฉะนั้นการไปเที่ยวเกาะช้างเนี่ย จะต้องอะไรครับ จะต้องนั่งเรือเฟอร์รี่
นั่นไงเรือเฟอร์รี่กำลังมา
ท่าเรือที่เรามานั่งก็คือท่า
ธรรมชาติ
ท่าอ่าวธรรมชาตินะครับ เรามาถึงประมาณเที่ยงพอดี จอดรถเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลง ลงมาเพื่อจะเดินขึ้นไปยังที่นั่งของผู้โดยสารข้างบน ขึ้นมาข้างบนแล้วนะไม่เอกเนาะ <laughs> เลือกที่นั่งติดหน้าต่างเลยอ่ะ บนเรือก็มี ร้านค้านะครับ มีร้านค้าขายของกินต่างๆเยอะแยะเลย นะครับ รวมถึงที่นั่ง เป็นไงครับเรือออกแล้ว
ออกแล้วเห็นจากมหาสมุทรตรงโน้นด้วย
เป็นทะเลเลยนะลูกเนี่ย ทะเลนี้คือทะเลอ่าวไทยนะ เดินไปดูวิวด้านหน้าหน่อยครับไป ลมเย็นเลยเนาะ ลมเย็นไหมครับ นู่นข้างหน้าข้างหน้าเราก็คือเกาะอะไร เกาะช้าง ลมเย็นมากเลยนะ <laughs> ดูผมไม่เอกสิ อ่ากลับมานั่งที่เดิมเมื่อกี้ไปไปตรงหัวเรือนะ นี่ตอนนี้เรารอบๆเราเป็นทะเลหมดเลย
เป็นเกาะช้าง
ตรงนี้ลมเย็นนะพี่เอกเนาะ หารถเจอไหม หารถเจอแล้ว
ที่ไหน เออที่ไหน โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้
จอดเรียบร้อย เรือจอดเรียบร้อยนะครับ ก็ รถก็เริ่มทยอยนะครับ ขึ้นฝั่งทางเกาะช้าง ตอนนี้เราจะเห็นป้ายด้านหน้านะครับ ที่เป็นป้าย ท่าเทียบเรือเฟอร์รี่ฝั่งเกาะช้าง จะมีป้าย Welcome to เกาะช้าง นะครับ เมื่อเราขึ้นมาบนท่าเรือนะครับ ก็จะมีทางให้เราเลือกไปสองทางก็คือด้านซ้าย และก็ด้านด้านขวานะครับ ตอนนี้เราออกมาจาก จะวนออกจากท่าเรือ นะครับ ทางขวาก็จะเป็นรถที่จะเตรียมตัวลงเรือ ด้านซ้ายก็คือรถที่ขึ้นมาจากเรือเฟอร์รี่นะครับ ตอนนี้ ทางครอบครัวเลือกที่จะไปทางด้านทางด้านขวาของ ของ ท่าเรือ นะครับ ซึ่งก็จากข้อมูลเป็นทางที่ไปได้สะดวกสบายกว่านะครับ